สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์จุกนะครับ เป็นเซลล์ประจำเต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ปากซอยแบริ่ง ยี่สิบแปด นะครับ และมาพบกับเซลล์จุกนะครับ ต้องมาเจอกับโปรดีๆแน่นอนนะครับ โปรโมชั่นเต็นท์เรานะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับ และแถมเงินทำทุนไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีค่าน้ำมันอีก สองพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับจะพามาจัดโปรนะครับ เป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ มีไฟตัดหมอกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ล้อแม็กยางใหม่ๆเลย ยางเพิ่งจะเปลี่ยนมาเลยนะครับ ยางใหม่เลยนะครับ ได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับ และเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ใหม่มาก บอกเลย ได้ไปถือว่าโอ้โหคุ้มมากเลยครับ ได้ไปถือว่าคุ้มครับ ดูนะ เครื่องยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับ สภาพแบบเดิมๆทุกอย่าง รถไม่เคยตกแต่งอะไรมาเลยนะครับ ทำแค่ลงล้อเปลี่ยนยางนะครับ ใครอยากได้ห้ามพลาดเลย สาวก Toyota Hilux Vigo นะครับ อ่ะ ป่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันเลย ตัวนี้เป็นตัว G นะ ตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ล้อดูครับ ล้อเพิ่งจะเปลี่ยนมาเลยนะ ยางใหม่นะครับ ล้อแม็กทุกอย่างครบเซตนะครับ ใครอยากได้ห้ามพลาดเลยนะครับ คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังหน่อยนิดนึง ดูป่ะ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง อ่ะ นะครับ Toyota วีโก้แชมป์นะครับ ดู นี่ตัวท็อปนะครับ จะเป็นนี่ตัว G นะ ตัว G เป็นตัวท็อปนะครับ วีโก้แชมป์ดูด้านหลังนะ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันบ้างนะครับตัวนี้หล่อๆกันไปเลยนะครับ บอกเลยว่าภายในใหม่มากครับ รถปี สิบสอง แต่เปรียบเทียบได้เท่ารถปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด เลยนะครับ รถใหม่มากจริงๆนะครับ ใครอยากได้ห้ามพลาดตัวนี้นะครับ อ่ะ บอกเลยว่ามีเกียร์ถอยหลังแล้วตัวนี้ มีเกียร์ถอยหลังนะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ เดิมๆ เบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะกำมะหยี่สีเทานะครับ แล้วเครื่องแน่นๆเลยคันนี้นะครับ ใครถูกใจนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับบอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มจริง อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปให้ราคากันเลยนะครับ แอร์เย็นมากครับ เครื่องเสียงดังแน่นอน อ่ะ เราให้ราคาไปเลยนะ ราคาพิเศษคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และได้โปรนะครับ แถมเงินทำทุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้คันนี้ไปเลยนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อผมโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หก หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ